คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
ฮัลโหลก็สวัสดี FC สายเขียวทุกๆท่านด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับพี่บังนะวันนี้มารอบดึกนะมา collab กันเช่นเคยครับกับคุณ
สวัสดีครับผมไมอามี่ครับผม
ไอ้ลูกกอกไปไหนคุณอาม
โอ้โหวันนี้ชวนมาไม่มาว่ะรู้สึกว่า
ไปไหน
เห็นว่ามากับพี่บังแล้วไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะ
<laughs>
collab สองรอบแล้วคือตายทั้งสองรอบนะแล้ววันนี้มันน่าจะเข็นมันไม่มานะครับพี่บัง
มัน พอดีว่าวันนี้นะมันมี FC มาบอกอีกแล้วครับเพื่อนครับว่าให้มาลองเกมไอ้แมวหน่อยเหลืออีกหนึ่งเกมที่กูยังไม่เกลือเพื่อนครับ
ลองอีกแล้วเหรอ
ใช่มัน
ลองตาม FC อีกแล้วเหรอ
request มาอีกแล้วเนี่ยว่าเหลือเกมแมวอ่ะให้ดูกลุ่ม Lucky Time ของเราก่อนครับกลุ่ม Lucky Time เป็นกลุ่มที่แกล้งเกมโบนัสที่มีโอกาสแตกสูงและมีการพูดคุย แชร์เทคนิคกันในกลุ่มนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มเข้าไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บังก่อนนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม เอา
เอ้าอะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ยโอ้โหบังค้างไว้อยู่เพื่อนมา
เออ โอเคครับผมเราก็มาอยู่กันในหน้าเกม Lucky Neko แล้วนะครับนะมาวันนี้ผมกับพี่บังครับพกทุนมาทั้งหมด 1,000 บาทครับเราเริ่มมันที่ bet เท่าไหร่ดีครับพี่บัง
1,000นี้นะเป็ดแปดดีกว่า step พี่บังไหมเอา step พี่บังก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
เทอร์โบ30หมุนไม่ต้องคิดมากเพื่อนครับไปก่อนเลยกู
เฮ้ย
เอาไปก่อนเลยง่ายๆเงียบๆนะเนิบๆไปเพื่อนครับ
แล้วผมอยากจะบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้ผมเพิ่งได้มานะรอบเย็นครับ
เกมไหนฮะ
เพิ่งบอก FC ไปนะว่าโอ้โหแม่งเดี๋ยวพี่บังแม่งต้องมาชวนผมมาเล่นอีกแน่เลยรอบดึกไอ้เหี้ยแล้วมาจริงๆว่ะ
ได้เกมไหนไป
ได้แปะไปครับผม
โอ้ย
เกมพี่แปะเกมพี่แปะลูกรักลูกรักไง
ไอแปะอีกแล้วเพื่อนครับแต่ตอนนี้เพื่อนครับ15หมุนของกูยังไม่มีคำนวณไม่มีคอมโบหาเหวอะไรเลยเพื่อน คือถ้าเกมแมวพูดตรงๆบางแทบจะไม่เคยน้อยครั้งที่บางจะซื้ออะส่วนใหญ่บางจะปั่นเอา
ตอนนี้อัปเดตมาพี่บังได้ลองดูยังครับเนี่ย
ยังครับวันนี้ปิดอัปเดตบังไม่อยู่เลยครับวันนี้โอ้โหวุ่นวายทั้งวันนะพอดีช่วงนี้โควิดนะก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
เอา แล้วมันจะมาไหมเนี่ยพี่บังเอ่ย
หมายถึงโควิด
หมายถึงเกมเราเนี่ย
โควิดอะใกล้กูแล้วเพื่อนครับ
เออ
แต่เกมเนี้ยมันยัง มาแล้วเพื่อนครับ จังหวะนี้เริ่มแล้ว เล่นแล้วมันเล่นแล้วเพื่อนครับ
ผมว่าเราลองกันที่แบบขำๆกันก่อนสักเบ็ดสี่ไหม
ซื้อเหรอ
ซื้อฮะ
อีกแล้วคุณไมมี่มันสายซื้อประจำเลยอ่ะบางมันสายปั่นอ่ะ
อ้าวของเกมนี้ต้องปั่นใช่ไหม
แล้วแต่ชอบบางคนซื้อก็เข้าก็มีนะ
ผมข อซื้อสักไม้แล้วกันครับเบ็ด4 บาท
ได้เดี๋ยวหมอหมดรอบนี้ครับแสดงว่ารอบนี้โอ้ยอุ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 ้ยมันแบบนี้ไงเพื่อน
อายเพื่อนเอ้ย
แบบนี้ไงเพื่อน
เอ้ยไม่สั่นครับผม
ทีนี้มาดูทุนเพื่อนมาดูทุน
โอ้โห
มาดูทุนเพื่อนครับ
หรือยังไง
ทั้งที่มันเกลือนะเมื่อกี้นะดูเหมือนจะเกลือนะนี่แหละครับที่บังบอกว่ามันปั่นดียังไงนะสำหรับพี่บังนะ
หรือยังไงฮะ สำหรับเกมแมวใช่ไหม
ใช่มันมีคูณมาแบบนี้แหละโอ้โหดูครับกำไรเฉยอะทั้งที่เมื่อกี้ว่าเป็น10ไม้แต่โอเคตาม request ของคุณไม้มีบังจัดให้
<laughs>
300กูอีกแล้วโอ้โห
มาครับรอบแรกสำหรับการซื้อฟรีสปินนะครับที่ bet 4 บาทครับผมมาลุ้นกันครับผม
มาลุ้นมาดูกันนะครับ
เจ้าของเสียงมาลุ้นมาดูไม่มานะ
<laughs> โอ้ชวนต้มมาม่าไม่มาเลยวันนี้เว้ย
เอ้ยโอเคครับมาดีอยู่ครับผมโอ้โหทำไมเล่นไป
เฮ้ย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 แต่คูณมันน้อยว่ะเสียดายว่ะเสียดายจริงโอ้คำนวณดีคอมโบมาดีเพื่อนครับ
จริงๆไม่น่ารีบคำนวณนะ
มันควรจะไปแบบคูณ12อ่ะ
จริงๆ เราควรจะต้องรอแมวก่อนนะ
มันก็มันไม่มาก็เป็นแบบนี้อ่ะ
แมวไปไหนเนี่ย
โอ้โหนี่ไง
มาแล้วครับ
แมวเริ่มมาแล้วไง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ แต่คูณ8ยังถือว่าน้อยอยู่นะพี่บัง
น้อยมันต้องคูณ14หนู จริงๆอ่ะแล้วมาตอนหลังแบบรวบเดียวขอกระดานเดียวข้างนอกกับเหมือนข้างนอกเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยแล้วพอมาพอขอแมวเขาก็มาแต่แมวจริงๆนะ
กูขอโอ
โอ้โห
้ยแมวตัวหนึ่งกูไปไหนเพื่อน
<laughs>
อีกแล้วอีกแล้วเอ
ขอ แล้วคือขอ้แมวไงขอแมวเขาก็จัดแมวมาให้ไงแจ่มๆ
ย โอ้โหมาแต่แมวแบบนี้ไม่ work เพื่อนครับมาหน่อย เอออย่าเพิ่งสั่น
อย่าเพิ่งสั่นนะขอ10โอ้โหเอาเรื่องนะครับเพื่อนๆเอ๋ย
เล่นอีกแล้วเพื่อนครับซื้อมันก็แบบนี้
แต่ไม้แรกถือว่าเฮ้ยได้อยู่
เท่าทุนไหม
ไม่น่าเท่าโหไม่เป็นไรครับถือว่าขาดทุนนิดหน่อยพี่บัง
โอ้โห โอเคโอเคยังรับได้
ถือว่าซื้อทิ้ง ดีท็อก
อ่ะโอเค
ไปเราถือว่าเราดีท็อกไปฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอางี้ครับ เดี๋ยวเราจะต่อแบบนี้สัก10หมุนก่อน
อันนี้สูตรพี่บังใช่ไหม
เคลียร์กระดานนิดแล้วเดี๋ยวเพิ่มเป็น bet 8ซื้อเลยไอ้เอาดิ
รีบเกิน
จะซื้อก็ได้เอา bet 4แล้วกัน
อาซีก่อนครับ
4แล้วกันดูก่อน เกมนี้ต้องดูคำนวณดีๆเพื่อนครับบางจังหวะข้างนอกไม่มาแต่ซื้อเข้าบางจังหวะข้างนอกมาดีแต่ซื้อกาก ไอแมวนี่มันเยอะมันเยอะ
หลายเรื่องนะ
โอ้โหของมันนี้เอาใจลำบากครับเพื่อนครับ10 มันอี
<laughs> ฮึบ
แต่ถ้าแบบนี้ไม่โอมันต้องมีคูณมาก่อนโอ้โห
โอ้โหแล้วช่วงกลางคืนนี้พี่บัง
เดี๋ยวนี้แหลกอ่ะ
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันจะหน่วงๆนะเพื่อนนะ
นี้แหลกอ่ะ
ยังไงเล่นกันกลางคืนเมื่อก่อนถ้ามันลื่นนี่เรา โอกาสในการแตกมันค่อนข้างจะ ง่ายกว่านี้นะครับ
หน่วงทีไรพี่บังไม่ค่อยแนะนำให้เล่นว่ะ
ใช่พอหน่วงที เหมือนมันจะจ่ายยากขึ้นนะสำหรับผมนะ
ความรู้สึกไง ความรู้สึกไง ไปฮะไม้ที่2ของเราดูว่ารอบนี้ว่าเป็นยังไงเพื่อนครับ ไม่เป็นไรขอแมวเยอะๆก่อน
ผมขอล้างอาถรรพ์สักทีได้ไหม
เอาไงฮะจะทำอะไรฮะ
ที่เรา collab กันแล้วเราขอบวก สักเกมเถอะนะ
เอ้ยต้องวันนี้แล้วแหละ
<laughs>
ดูแล้วดูจากความรู้สึกแล้วต้องวันนี้แล้วแหละเพื่อนครับ ไอ้ลูกกอกไม่มาต้องวันนี้แล้วเพื่อน
<laughs>
จะให้วันไหนอีก
โอ้ยจะว่าพี่ลูกกอกนี่คือ ตัวขัดลาภหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้พูดอย่างนั้นอย่าพูดตรงๆโอ้โหเคกู
<laughs>
ปะโทเล่นเลยอ่ะเล่นจริงโอ้ย
โอ้แล้ว ไม้นี้ กูว่าโดนอีกครับเพื่อนๆเลย
ไอ้เพื่อน
ผมว่าโดนอีกพี่บัง
ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนโอ้โห
โอ้โห
มาแบบนี้มันเบาอ่ะ
ยังไงครับเข้าปั้นช่องสองเปลี่ยนมาฮึบโอ้โห
โอ้โห เล่นกูแล้วไงเพื่อน bet สี่ไม่เล่นครับแสดงว่า bet สี่ไม่จ่ายเพื่อนครับอย่าลืมนะเทคนิคพี่บังนะถ้า bet สี่ไม่จ่ายนี้เราลองไปเป็น bet แปด ลองปั่นดูบางครั้งเราต้องกล้าเสี่ยงนิดนึงครับคุณมามี่
ได้ครับ
ต้องกล้านิดนึง bet แปดมันเท่าไหร่600ใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวกูจะดูว่าทุนกูพอป่ะ แต่ถ้าหมดจบเลยนะ
โอ้ยสบายสบายครับถ้าไหลมาแบบนี้ฮะ
บางครั้งมันต้องกล้านิดนึงว่ะ บางสิ่งบางอย่างเพื่อนครับมันต้องวัดกับใจจริงๆนะเข้าใจนะพี่บังไม่ค่อยแนะนำให้เล่นแบบหมดหลอดแหละปกติ
โอ้โห มา เริ่มกลับมาครับบัง
นะ bet แปดดูดีกว่าป่ะ
น่าจะ
bet แปดปั่นดูดีนะตอนเนี้ย bet แปดปั่นดูดีนะ
ผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่านะวายตั้งมาครับดอกนี้เชื่อไหมโอ้โหเชื่อลำบากครับ
เชื่อมกับอะไรเนี่ยโอ้โห
ผมรอไอ้นี่ไงโคมไฟไงผ
เอ ยมันตัวแพงโอ้โห
มรอโคมไฟไง เออเนี่ยของจริงครับผม มา
bet แปดมาดีจริงว่ะมาดีจริง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเพื่อนครับกูขอดูก่อน เอา ไม่มีอะไรจะเสียเพื่อนครับโอ้โหแมวต้อนรับอย่างดี4ตัวข้างบนด้วยไปฮะโอ้โหดูแมวมารอเพื่อนไปครับ
มาผมขอสักวันเถอะวะ
ขอแจมๆเพื่อน
กูขอสักวันเถอะ
เพื่อนครับโอ้โหคือ
เฮียช่วยล้างอาถรรพ์กูหน่อยเถอะ
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเพื่อนครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเพื่อนรอบนี้แย่เลยแล้วโอ้โหอีก5หมุนเพิ่งคูณ4กู
โอ้โห
โอ้ยหนักจริงหนักจริงเพื่อนโอ้โห โอ้ยรอบนี้เครียดเพื่อนครับเพื่อน
<laughs> เดี๋ยวผมไปต้มน้ำรอแล้วกันพี่บัง
แมวโอ้โหมาแบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ
ผมไปต้มน้ำรอแล้วกันพี่บัง
โอ้โหแมวโอ้โห
โอ้โห
หนักจริงว่ะเพื่อนหนักจริงโอ้โห
ยำแล้ว
สมใจอยากมึงแล้วละสิ FC
เกมแมวใครขอมาวะพี่บัง
โอ้โห FC บังโอ้โห กูซื้อ600ทอนกู3 บาท
ขอแพ่งกระบาลสักทีได้ไหม
กูใช้ไงหมดวะเนี่ย
<laughs>
ระหว่างที่กูหมดใจแล้วกูก็ปั่นเล่นต่อไปเลยครับ
โอ้โห แล้ว ไอ้เหี้ยแล้วผม
โอ้ดูลายข้างนอนดิข้างนอกดิเพื่อนโอ้โหดูข้างนอกดิเพื่อนวายตั้งแบบติดๆโอ้โหเพื่อน
โอ้โหดูฮะ
ข้างในกูหาไม่เจอ มึงไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหแล้วแหลกอีกแล้วอ่ะโอ้โห
แล้ว
โอ้โห ไร้คำจะพูดครับเพื่อนครับตอนนี้
นี่แล้วผมพูดเหมือนเป็นลางเลยนะว่าหาทุนมาเล่นกับพี่บังไง ปะโถเอ้ยแล้วก็
เฮ้ยมันเหมือนจะมาดีจริงๆแล้วบางบอกแล้วไปสายปั่นเนี่ยแล้วชอบซื้อกันนักหนาเนี่ยเป็นไงล่ะ
ไม่เป็นไรเราเข้าคอนเซปต์เดิมครับพี่บัง
เอออะ
คอนเซปต์อะไรนะของเราอะที่แบบ
สะใจ FC อะดิ
<laughs>
เอาเกมไหนอีกอะ ยังมีเกมไหนบ้างที่ยังไม่เล่น
เกมเกลือเกมไหนที่คิดว่าเกลือเกมไหนที่คิดว่ามันทุเรศทุลังนะ
เออ เดี๋ยวจะมาล้างแค้นให้เพื่อน
คอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามาครับว่ามัน
ไปนะ
เกมไหนที่คุณคิดว่ามันทุเรศทุลังนะผมจะมาเล่นให้ดู
โอ้โห สุดจริง สุดจริงฮะไอ้หมดหลอดโอ้โห
ว่ามันทุเรศขนาดไหนครับผมโอ้โหรอบดึกนี้ครับ
ไปอีกแล้วครับเพื่อนครับ
ที่ทุกคนบอกโอ้โหดึกๆมันแตกนักแตกหนาเป็นไงล่ะพี่บัง
เอ้ย
นะอ๋อแต่อย่างว่าพี่บังช่วงนี้เอ้ยวันนี้ไงมันเพิ่งอัปเดตมาครับมันอาจจะยังไม่ เซิร์ฟเวอร์มันอาจจะยังไม่เสถียรไง
อ๋
เราไปทะลึ่งเล่นไง
อ เออนะก็จริง
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม
ก็จริงก็จริงเป็นไปได้ เป็นไปได้เพื่อนครับ
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ยังไงดีครับ
วันนี้ก็จะเหลืออะไรอีกล่ะครับ
<laughs>
ไม่เหลืออะไรให้แล้วครับ
โอเคเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปตะลุยเกมไหนกันอีกนะยังไง FC ก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันก็เดี๋ยวกูจะพาไปให้ดูว่าเกลือเป็นยังไงเพื่อนครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผม
โอเคครับ บ๊ายบายครับ